คลิปนี้เป็นคลิปสำหรับคนที่มีตาชั้นเดียวแบบนี้
ตาของหนูเป็นตาที่เล็กค่ะ แล้วก็มีชั้นเดียว แล้วก็จะมีหางตาที่ตกมาก ทำให้ตาดูเศร้าเวลาแบบพูดกับคนข้างนอกอะไร เขาก็จะดูไม่ออกว่าเราแสดงสีหน้าด้วยอารมณ์แบบไหน ปัญหาอื่นๆเรื่องการแต่งหน้าการถ่ายรูปเราก็จะทำได้แค่แต่งข้างนอกที่ไม่เกี่ยวกับดวงตาค่ะ ไม่เคยได้แต่งดวงตาเลย
เพราะว่า
เพราะว่าดวงตาไม่มีพื้นที่ให้แต่งได้เลย ไม่มีชั้นไม่มีอะไรเลยค่ะ
แล้วการถ่ายรูปเป็นยังไง การถ่ายรูปที่เคยประสบพบเจอ
การถ่ายรูป ก็จริงๆแล้วส่วนมากก็ถ่ายมาไม่เห็นลูกตาจะเป็นขีดทุกรูปที่แบบถ่ายลงจะเป็นตาเป็นขีดหมดเลยค่ะทุกรูปเหมือนการ์ตูนมารุโกะค่ะ
และตอนนี้เหมือนอะไร
อันนี้ค่ะตอนนี้ก็เหมือนตาคนสองชั้นอ่านี่คือเป็นตาที่ทำไปประมาณหนึ่งเดือนกับอีกประมาณหนึ่งอาทิตย์ค่ะหลังทำแล้วนะคะก็คือหนึ่งเลยจะเห็นได้ว่าชั้นตาที่ออกมาค่ะเข้ากับหน้าเข้ากับรูปหน้าแล้วก็มีการบวมช้ำน้อยสามารถออกไปใช้ชีวิตได้ปกติทำงานได้ปกติตั้งแต่วันแรกเลยค่ะก็คือเรื่องแต่งหน้าสามารถแต่งตาได้มากขึ้นกรีดอายไลเนอร์แล้วเห็นเส้นอายไลเนอร์ชัดเจนขึ้นค่ะก็คือหลังจากทำก็คือมีเพื่อนมีคนรู้จักแล้วก็มีแฟนชมมากขึ้นค่ะว่าเอ้ยทำอะไรมาทำไมดวงตาแบบสวยขึ้นอ่าในตอนแรกที่ก่อนจะมาทำก็จะมีความกังวลในหลายรูปแบบใช่ไหมคะก่อนมาทำหาข้อมูลมาก็นานอย่างแรกเลยก็คือกลัวว่าตาจะบวมช้ำเลือดที่นี่ก็คือไม่มีค่ะออกมาหลังจากทำเสร็จแล้วก็คือแค่บวมช้ำเล็กน้อยไม่มีเลือดออกในเรื่องของรูปตาที่เป็นแบบลักษณะแบบหนูก็คือดวงตามีพื้นที่น้อยแคบก็คือทำออกมาได้ตามที่ต้องการตั้งแต่ที่ปรึกษากับหมอเลยค่ะแบบเกิดความผิดพลาดน้อยถ้าเทียบกับการที่เราจะไปทำที่อื่นหรือมีความมั่นใจที่นี่มากค่ะเพราะว่าแบบเคยเห็นรีวิวจากที่อื่นคือดวงตาหลังจากทำเสร็จเขาจะแบบเป็นแผลกรีดยาวๆแล้วก็เป็นสะเก็ดเป็นเลือดไหลออกแบบมันดูน่ากลัวแต่ที่แบบที่นี่ไม่มีเลยค่ะอันนี้เป็นการทำศัลยกรรมครั้งแรกไม่เคยทำอย่างอื่นมาก่อนเลยก็ตอนแรกก็มีความกลัวค่ะแต่พอหลังจากมาทำที่นี่ก็ทำให้แบบเปลี่ยนความคิดไปเลยว่ามันไม่ได้น่ากลัวนะการผ่าตัดการที่แบบเราได้ผ่าได้อะไรมันไม่ได้เจ็บขนาดนั้นด้วยฝีมือของแพทย์ที่เราทำค่ะหลังจากที่ทำตาสองชั้นมาผลลัพธ์ก็แบบเป็นที่พอใจมากค่ะสำหรับเราแบบเวลาส่องกระจกก็รู้สึกมั่นใจแบบจากตอนแรกที่ดวงตาดูแบบไม่สดใสอะไรอย่างงี้ก็รู้สึกว่าดวงตาดูแบบสดใสขึ้นดูแบบแสดงอารมณ์ได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้เป็นดวงตาเศร้าๆแบบเดิม คือก่อนที่จะมาทำก็ได้ค้นหาข้อมูลค่ะว่าทีมแพทย์ที่นี่เป็นทีมแพทย์ที่ดีมากเอ่อมีประสบการณ์การผ่าตาที่หลายเคสมากค่ะ แล้วก็มีตัวอย่างเคสให้ดูว่าออกมาคือดีแล้วก็สวยหมดทุกเคส หนูเลยรู้สึกว่ามั่นใจที่จะเลือกที่นี่ค่ะ คุณหมอนะคะมีการไปสัมมนาที่ต่างประเทศในเรื่องของการกรีดสั้นของดวงตาหลายสิบครั้งเลยค่ะทำให้เรามั่นใจค่ะว่าดวงตาที่เราแบบได้รับการผ่าตัดเนี่ยจะเกิดข้อผิดพลาดน้อยที่สุดค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คลิปนี้ด้วยนะคะ สนใจทำตาที่ธีรพรคลินิกนะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หก สาม สอง หก ห้า ค่ะ
It's so nice 기분 좋은 날에 너와 나 둘만의 시간을 It's so nice 모든 게 좋은 걸 지금 이 순간을 영원히 너와 둘이서 It's so nice.